ก้อยปลา โอ้ เป็นตาแซ่บ ว่าเพิ่นว่ากินสามคนบ่ต้องเฮ็ดหลายดอกว่าซั่น เฮ็ดตัวเดียว ตำบักหุ่งนี่ก็เพิ่นก็ตำไว้แล้ว
คนยกโป้ให้อยู่บ่
เปิดออกกันนะ มีหยังได้เฮ็ดหยังพ่อใหญ่ ได้เฮ็ดหีบหยังเบิ่งดูหั่น
เผาปลาตั๊ว
โอ้ เผาปลา มีผู้แหลลูกแบบปลาเนาะนี่เนาะ ปลาโขงบ่นี่
ปลาหนอง ปลาหนอง
ปลาหนอง ปลาหนองสะ เออ เอา ตึกแหว โอ้ แซ่บ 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 เซิ้นแซ่บเนาะนี่เนาะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ มากินกัน เผาปลาต้มปลา เพิ่นต้มปลากับต้มอยู่ในหม้อพี่ พี่ต้มปลานี่ พุ่น
สามเถิก
สามคนจึงได้กินนี่ ผู้เว้ากับผู้เฮ็ดกับข้าวนั่น มันบ่มีคนอยู่สวน มีสามคนนี่ มาซุ่มกันนั่น บรรยากาศอยู่สวนปาล์ม กำลังกินข้าว ตำบักหุ่ง เผาปลา ความสุขผู้เฒ่าสามคนมีส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อบัดนี้